สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องตูน Channel Team Fortress สอง เทปสองวันนี้เรามาเที่ยวที่บ้านรักไทยตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ตอนนี้เรา
มาอ่างเก็บน้ำ
มาอ่างเก็บน้ำปางปางอุ่มนะครับ
เริ่มเย็นเรื่อยๆใช่ไหม
ไปดูกัน
อู้สะพานข้ามอีกเหรอ เชดปะ ตึงตึงตึง
เรื่องอยู่สะพานนั่นน่ะ
นี่นะครับคืออ่างเก็บน้ำ
เปิ่นจะมาก็มานั่นน่ะเดี๋ยวนี้ระวังกันดีๆตกน้ำนะ
สไลเดอร์
น้ำไปกันไปเปิ่นมาแต่ก็ลงไปลูกมามา ตีนเลยลงมาเดี๋ยวกันรอเปิ่นนะ
ตอนนี้เราเดินเล่นที่ อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปพักที่บ้านรักไทยนะครับ และ และดูว่าวันพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ยเย็นไว้เนี่ย อุ้ยมีมีหานตัวอะ
เย็น มันเย็นมากๆเลยอะครับ ตรงโน้นไม่ห่านด้วย ตรงนั้นมีห่านด้วยเห็นไหมครับ ขาวๆเนาะ ห่านสีขาวๆธรรมชาติเย็นมากเลยครับ
คนคนกดออกคนกันลูก ลุงเป็นกัน เปิ่นอยู่นี่อยู่
เดี๋ยววันพรุ่งเราจะดูทะเลหมอกนะครับ
ฝั่งไทยกัน
แล้วก็เราจะไปเอ่อนั่งนั่งเรือพายน้ำนะครับ
ไอ้ติ้นถ่ายรูปไหมก็
ฮะ
ถ่ายรูปไหมก็
ถ่ายวิดีโออยู่ลงคลิปอยู่นะ
โอ้
เนี่ยก็ถ่ายวิดีโออยู่นะ สไลเดอร์ ตรงปุ้นมีหาดด้วยนะ
นั่นมันยา
สีขาวๆปุ้นอะ
ปูเนี่ยอยู่หน้า
สวยมากๆเลยครับลมเย็นสบายมากเลยครับ
อันนี้ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
โอ้ โอ้เนี่ยอู้เจ้าพ่อกะเวลาอยู่ไหนอ่ะ ถ่ายไว้อ่ะ
แต่ตรงปุ้นหาดอะ เฮ้ย
เดี๋ยวระวังเดี๋ยว
<laughs> ห่านสีโคตรขาวมีตัวเดียวปุ้นอะตัวโคตรใหญ่อะ เก็บ
มาเพจแล้วนะ
คือมันไก่ไปปุ้นเลยอ่ะโคตรนาวอ่ะ ยาวมากเลยอ่ะเนาะแม่เนาะ
ถ่ายมาอีเด้อ
It's so mine ฮะ
เนี่ย แล้วกับกล้องใหญ่ก็เอามาว่ะ
อะไรผมไม่ถ่ายผมลงคลิป
ก็จะถ่ายไปพอเนี่ย ว่าก็ว่า
น้ำน่าจะเย็นใช้ได้ ตรงนั้นหมาเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมหมาใช่ไหม
ถ้ากลิ้งลงไปนี่ตกน้ำเลยนะ ไปนอน
โคตรหนาวเนาะไม่เนาะ หนาวมาก แต่ตอนเช้าเนอะไอปากน่าจะออกนะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ เอ่อ ก็เดี๋ยวเราตัด ตัดไปที่บ้านรักไทยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านรักไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านรักไทยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปห้องที่เราเช่าไว้พักนะครับ
อ๋อ โอเค
เออนะแต่นะว่า ขอเช็คอินก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้กุญแจห้องที่เจ็ดกับแปดแล้วนะครับ
นี่เขาได้กุญแจแล้วสด เกิดวิสาจี
ตอนนี้เรากำลังเดินไปห้องพักก่อนนะคะ
จอดท้ายเขาก็ได้
ตอนนี้ไปขออนุญาตขนของก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักที่เอ่อ
เปียก
เจ็ดนะครับยายกับ
เกือบอยู่นั่นเนาะ
เกือบมันเปียกก็ถึงว่าเกือบมันเปียกวิ่งหัว
ตาอยู่ห้องที่แปด
อะไรว่าไงนายทำอะไร
ห้องก็เล็กๆเลย แต่เตียง เตียงอย่างสูง
นี่ไงแต่งแต่งบ้านเมื่อกี้ก็อยู่ได้กันเนี่ย
แต่
ได้หรอ
ครัวเหรอ
ฮะ
ครัวเหรอ
ครัวไปอยู่กันหรอ
เราขออนุญาตไปกินข้าวก่อน
ครัวอยู่ปุ่นเหรอ